กางไหล่ได้ก่อนครับ อันทำอันยกไหล่มาด้านแขนมาด้านหน้ายกขึ้นไปได้ก่อนครับ
ได้แค่นี้ก่อน
บัติดเนาะไปด้านหลังได้ก่อนครับ ติดแม่นก่อนครับ แล้วก็อันไอเอานิ้วโป้งชี้ไปด้านหลังได้ก่อนครับ
เริ่มตีได้
บ่ขึ้นแม่นก่อนงอ งอขึ้นไปได้ก่อนงอไปแตะกระดูกสันหลังได้ก่อน
ไม่ได้
งอมาได้เลยกางกาง
มัน จะไปได้
กางออกได้ก่อนครับ กางไหล่ออกได้ก่อน
กลางไป
ติด ได้บัดสุดเนาะ โอเค ยาสเตียรอยด์มันจะตกตะกอนเนาะเอาแอร์เข้าแล้วก็พยายามจะไอ ให้ mix ยา mix กับไอตัวของไซโลเคนให้ดีเนาะ ตำแหน่งที่ฉีดนี่จะตำแหน่งที่ฉีดนี่จะเป็นตรงใต้ต่อบริเวณของ acromion end แล้วก็ point ไปยังตำแหน่งของ เข็มปลายเข็มนี้จะชี้ไปยังตำแหน่งของ coracoid process แล้วพยายามหลีกเลี่ยงถ้าเกิดว่ากดต่ำลงเนี่ยพยายามให้อยู่ใต้ acromion end เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าต่ำไปเนี่ยมันจะโดนตัวของ rotator cuff ตัวของ supraspinatus tendon นะอันนี้ก็เดินยาฉีดเข้าไปตรงตำแหน่งบริเวณของ subacromial end นะฮะอันนี้อันที่หนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้จะอยู่ตรงบริเวณ subacromial bursa อันนี้จุดที่หนึ่ง อันที่สองนี่คือตำแหน่งที่ผมจะเข้านี่คือจะเข้า intra-articular เนาะเข้าระหว่างตรง medial head ของตัวของอ่า humeral head กับตัวของ coracoid process นะฮะตรงนี้นะถ้าตำแหน่งนี้ก็คือประมาณ สี่สิบห้า องศา เข็มแทงเข้าไปตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเข้าบริเวณของ นี่ intra-articular นะฮะ ลองดอดูนะฮะ ว่าไม่มีไอเรื่องของเลือด จากนั้นก็ค่อยๆเดินยาเข้าไปตรงบริเวณตรงนี้ นี่ก็จะเป็น intra-articular แต่อันนี้ก็เป็นแบบ blind technique นะฮะ สังเกตนะถ้าเกิดสมมติว่ามันเข้า subcu หรือว่าต่างๆ มันจะบวมขึ้นมา แต่ว่าอันนี้ไม่เห็นมีการบวมตรงนี้ก็แสดงว่าน่าจะเข้าตรงตำแหน่งของบริเวณของ space เป็น intra-articular space